สวัสดีค่ะ ในวันนี้งานประชาสัมพันธ์เทศบาลนครแหลมฉบัง จะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศในโครงการรักษาและอนุรักษ์วัฒนธรรมรำวงพื้นบ้าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ณ สนามกีฬาแหลมฉบังอ่าวอุดม ด้วยชุมชนบ้านชากยายจีน ร่วมมือกับสภาวัฒนธรรมเทศบาล เทศบาลนครแหลมฉบัง ซึ่งมีผู้เข้าร่วมงานจำนวน เจ็ดร้อย คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นในระดับชุมชนให้คงอยู่ ทำให้ประชาชนรู้รักและหวงแหนในวัฒนธรรมชุมชนของตนเอง เน้นการถ่ายทอดข้อมูลด้านการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น สร้างความภาคภูมิใจให้เกิดขึ้นในหมู่ประชากรชุมชนในพื้นที่ ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชน และทุกภาคส่วนทางวัฒนธรรม ในด้านศิลปะการแสดงพื้นบ้าน
ใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที กฐินพระป่าทั้งงานวัดงานโยมมาแอวมาห้อมมาเต้นฟ้อนรำวง หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาของนวลอนงสามชารำวงตะบึงหอจนเหงื่อไหล แต่งสีสันชีวิตชีวาคนบ้านไพรชาวนาชาวไร่เป็นสุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างยามรุ่งอรุโนไทยเราเริ่มต้นใหม่ยามเมื่อฟ้าราตรี เปลี่ยนเวียนไปรักน้ำใจไมตรีร้อยวันพันปีรับไมตรีอยู่เสมอ จากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอนะใครที่เมื่อคราวโบกมืออำลา
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปหน้าก่อนใครด้วยนะคะ